สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องป้องป่ายสบายดีกันสุขสุขคนพี่น้อง อ่ามื้อนี้ยัง ยังไม่ได้ออกจากห้องยังไม่ทันไปใส่มาใส่พี่น้อง ยายบนรู้สึกอาการไม่ค่อยดีมื้อนี้ น้องน้องเช็คก็คงจะเหนื่อยละเออเบิ่งดูพักกันนั่งเล่น อันมื้อนี้ยายบนจะพาขึ้นห้างพี่น้อง จะพาไปรีแลกซ์บนห้าง โอ้ยเจ็บกระดูกเลยยายบนสิไป ยายบนสิไปมัสซาจเออจะไปนวดพี่น้องจะไปนวดไม่ไหวแล้ว เดินทุกวันทุกวัน ยังพันกินข้าวเดี๋ยวจะออกไปหากินข้าวข้างนอกก่อน ตากแดดซุมื้อพี่น้องเบิ้งผิวยายบนดู ดูผิวหน้าดิ ดูผิวหน้ากับผิวแขนยายบนดิ คนละสีเลย คนละสี <laughs> พยัง คือหน้านี่เขาก็จะใส่หมวกใส่หยังแน่นบ่ กระทาครีมแบบกันแดดแน่แต่ผิวเราเนี่ยกันแดด กันแดดกระทาอยู่แต่พี่น้องแต่มันไม่อยู่ กันแดดกระทาแต่บ่อยู่ ผิวนี่เป็นสีแทนเลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าหน้า จากข้อลงมานี่ หน้านี่เขาทาแป้งแป้งทับเนาะมันก็เลยจะขาวนิดนึง เออแต่มันก็บ่ได้ลื่นกันอิหยังมากมายดอก เขาทาแป้งมาเลย ผิวคล้ำผิวดำหมดแล้วพี่น้อง ไปซุมือซุมือ หมู่บ้าน หมู่บ้านเขาก็ล่องเรือนะคะนั่งเรือไปทั้งไปทั้งกลับหมู่บ้านบ่ได้นั่งรถเมล์เลยเด้ หมู่บ้านบ่ได้นั่งรถเมล์พากันไปทางเรือ อ๋อไป เราไป ท่าเรืออะไรนะวังหลัง ใช่ไหมเชไปท่าเรือวังหลังพันนกไปย่างหาซื้อของกิน ไปย่างเล่น อันนั้นอันนี้เบื้องนั้นเบื้องนี้แล้วก็ กลับมาที่ วัดแจ้งหรือวัดอรุณวนาราม ก็พากันมา ถ่ายคลิปมา ย่างชมความงามเบิ่งนักท่องเที่ยวเบิ่งวัด เบิ่งวัดเบิ่งว่าอยู่หัน ก็หลายหลายชั่วโมงละประมาณสองชั่วโมงสามชั่วโมงได้ อ่า สำหรับ สำหรับคนที่เขาไปเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ อ่าบ่ว่าชาวไทยบ่ว่าชาวต่างชาติละเนาะ ที่ถ้าแต่งตัวเข้าไปบ่สุภาพจะเข้าบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ จะมีการแลก แลกบัตรเซาชุดให้ยืมชุดยืมเสื้อผ้าที่ใส่แบบ ให้มันสุภาพเข้าไปใน อ่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อ่าไปในวัดในว่าของไทยบางคนเนาะอ่า พวกนักท่องเที่ยวก็อาจจะไม่รู้ขนบประเพณีธรรมเนียมไทย หรือว่าการแต่งตัวกาลเทศะนะคะ ก็อาจจะไปแบบบ่รู้บ่รู้ก็บ่เป็นหยังก่อนจะผ่านประตูเข้าไปได้ก็คือก็จะมีเจ้าหน้าที่แนะนำนะคะ มีเจ้าหน้าที่แนะนำ เข้าไปแล้วก็ผู้ใดอยากไป ใส่ ชุดไทยสวยๆถ่ายรูปเซลฟี่เก็บเป็นที่ระลึกก็มีร้าน ก็จะมีร้านให้เช่าสูทเช่าหยังอยู่พี่น้องก็บ่ถือว่าแพงดอกสามร้อยนะคะถ้าสองคนผัวเมียถ้าเป็นอ่าคู่รักไปอยากจะถ่ายเซลฟี่แบบเอาไว้เป็นที่ระลึกอ่ะจุดทงจุดไทยก็คนละหกร้อยอืมค่าประกันพันหนึ่งอย่างประมาณนั่นแหละแต่ว่าออกมาก็ได้เงิน อ่าค่าประกันคืนค่าสุดเนาะก็จ่ายเข้าไปเนาะเขาก็แต่งเขาจะมีคนแต่งตัวให้อืมแต่งให้พี่น้องแต่ว่าเพิ่นเขาบ่ได้แต่งหน้าเด้แต่จะทำผมเก้าผมให้แล้วก็ อ่าใส่เครื่องประดับให้ ใส่เสื้อใส่ชุดไทยให้เฮาแต่งแต่งองค์ทรงเครื่องให้แต่ว่าหน้าตาบ่ได้แต่ง บางคนก็จะแต่งไปจากบ้านแต่งหน้าไปจากบ้านแล้วก็ไปใส่ชุดไทยอยู่หันเลยจังซี่นะพี่น้อง ก็สวยงามอันนี้ก็ถือว่าเป็นที่ท่องเที่ยว กับอ่าให้กับชาวต่างชาติหรือว่าคนไทยเฮานี่แหละผู้ใดมักมาเบิ่งของสวยๆงามๆศิลปะ หัตถกรรมฝีมือคนไทยเนาะแกะสลักโน่นนี่นั่นสวยนะคะพี่น้อง ยายบนกับว่าแม่นว่าอันนั้นได้เกิดมากอะ เที่ยวกับเที่ยวพอประมาณนะคะบ่ได้ไปเที่ยวแบบ ไปหลายที่หลายบอนไปทั่วโลกบ่แม่นพี่น้องแต่อยู่ในไทยก็ยังไปบ่บ่ครบอยู่อืมก็ยังไปบ่ครบอยู่อันนี้ก็ ทางเหนือนี่ยายบนยังบ่ได้ไปยายบนก็เคยบอกว่า อ่าอยากไปเที่ยวทางเหนือสักครั้งหนึ่ง แต่ว่ายังบ่มีโอกาสและเวลา มื้อนี้เพื่อนก็ทักแชทมา อ่ามาบนมาเที่ยวมาเที่ยวทางเหนือมาเที่ยวเชียงใหม่บ้านเราสิเราปิดเทอมแล้วเราพาเที่ยวแล้วว่าเนาะก็โอ้ยก็อยากไปอยู่แต่ว่ามันคือสิอ่าตะเลตะลังคักโพดพี่น้องอืมก็สิเที่ยวขึ้นเที่ยวลงถ้าเกิดว่าวีซ่าออกก็สิได้หอบกันขึ้นมา อ่าค่าใส่ใจ มันก็ไปใส่มันก็ใส่แต่เงินเนาะพี่น้องเนาะอันใดที่เฮาประหยัดได้เฮาก็ประหยัดแล้วแต่ว่าก็พอประมาณ เฮาก็เที่ยวพอประมาณกินพอประมาณประหยัดพอประมาณนะคะแบ่งใช้แบ่งเก็บนั่นแหละญี่ปุ่นก็จะ อ่ามีคติเตือนใจตัวเองตรงนี้นะคะว่าเราจะไม่ทำให้ใครเดือดร้อนและจะไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะก็มีสำไรเฮาก็ใส่สำนั่นแบ่งกินแบ่งใส่แบ่งกินแบ่งเก็บนะคะพี่น้องเนาะก็อันใดที่มันบ่จำเป็นเฮาก็บ่บ่ใส่จังซี่นะเฮาก็จะบ่สุรุ่ยสุร่ายในการใช้จ่ายในการกินการเที่ยวเฮาก็เอาพอประมาณนะคะ อันนี้มื้อนี้สิไปหยัง มื้อนี้เสียเงินอยู่หรอกมื้อนี้เสียเงินคือเก่าล่ะว่าต้องออกจากหอมันก็ต้องเสียแหละพี่น้อยยะพี่น้องอย่างหน่อยก็สี่ห้าร้อยหรือว่าพันหนึ่งต่อมื้อสี่ห้าร้อยต่อมื้อนะคะการกิน เอ่อซื้ออาหารการกินแน่ อ่าค่ารถค่าหยังแน่จังสีเนาะซื้อกระจอกกระแจกประมาณนั้น วันนี้ยายบลจะไป relax นะคะ จะไป massage อยู่ที่ห้างพี่น้องไปพักผ่อนหย่อนกายจักหน่อยหนึ่งเนาะให้เขานวดเส้นนวด เอ็นให้เขานวด น้ำกล้ามเนื้อน้ำแข็งน้ำขาให้ในจักหน่อยหนึ่งอืม แล้วก็จะหาข้าวหาน้ำหาอาหารการกินน้ำมันนั่นละร้านน้อยๆบ่เป็นหยังดอกกินไป นะคะ กินไป อยู่ไม่ไอกินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกินคือบางคนเพิ่นว่านั่นแหละพี่น้อง เบิ่งเป่าเปิดพัดลมเป่าใส่อยู่ของเรา อันแสบตา เอาเป็นว่า ยายบลจะเตรียมตัวนะคะ กับน้องทิกพากันออกไปเดินเล่นไปหานวดเท้าพักผ่อนใน อ่าห้างก่อนพี่น้องไปรับแอร์เย็นๆจักหน่อยก็เด้ออยู่นี่ก็มีอยู่แอร์แต่ว่าคนละเขาจะเปิดช่วงบ่ายๆเปิดแอร์เนาะอันนี้ก็เปิดพัดลมไปก่อนจังซี่นะ อ่ะบ๊ายบายพี่น้องเดี๋ยวตามไปยายบลสิพาไปเที่ยงทางใดแน่มื้อนี้เนาะบ๊ายบาย